Container Showcase รีวิวตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุต ดัดแปลงพร้อมบุฉนวนพ่นโฟม PU ภายใน สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่ง มูลนิธิ WWF ท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ รายละเอียดของทั้งสองตัวตู้นี้มีรายละเอียดที่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมขอพามาชมที่ตู้ใบแรกกันเลยครับ ก็ตัวตู้นะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับขนาด 20 ฟุต กว้าง 2.44 เมตร ยาว 6.06 เมตร สูง 2 เมตร 60 ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์เกรดส่งออกสภาพไม่รั่วไม่ซึมไม่มีแสงเข้า แล้วเรานำมา ขัดนะครับ แล้วก็พ่นสีรองพื้น แล้วก็พ่นสีจริงของ TUA Gripton อย่างโครงสร้างที่เห็นในภาพจะเป็นสีเขียวครับ ตัวตู้ครับสามารถเลือกสีได้นะครับ แต่ทางมูลนิธิสั่งมาเป็นสีเขียวนะครับ ให้เข้ากับตัวพื้นที่ ประตูครับตัวตู้ครับจะมีประตูบานเปิดนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าก่อนนะครับ ที่เราทำเพิ่มขึ้นมา จะเป็น ประตูบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตรนะครับ แล้วก็ใช้ลอนของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆมาตัดแต่ง แล้วก็ใส่เฟรมเข้าไป แล้วก็มีการใส่ติดตั้งนะครับ ลูกบิดของเยลนะครับ ตัวนี้นะฮะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพ จะมีลูกบิดของเยล แล้วก็ จะมีหูช้างให้นะครับ ตัวนี้เวลาเปิดมาลักษณะการเปิดจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ด้านหน้าครับที่เป็นกระจกนี้จะเป็นกระจกบาน fix ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้กรอบอลูมิเนียมเป็นสีขาวครับ ตัวตู้มีความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆแล้วก็นำมาตัดแต่งนะครับ เวลาลักษณะการเปิดประตูประมาณนี้ครับ แล้วก็หน้าต่างตัวนี้นี่คือด้าน 6.06 เมตรของตัวตู้ครับ มาดูด้านที่เป็นประตูของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆครับ ซึ่งก็จะเป็นด้าน 2.44 เมตรของตู้ อันนี้ประตูยังสามารถเปิดได้ตามปกติครับ ส่วนด้านหลังครับที่เป็นด้าน 6.06 เมตรครับ จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริ ตัวนี้ขนาด 8 นิ้วพร้อมฝาครอบให้ 1 ชุด แล้วก็ตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบต่อไฟเข้าภายนอกกันน้ำนะครับ พร้อมสาย ground แล้วก็แท่ง ground ให้ นี่คือแท่ง ground นะครับ แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศครับ เป็นของ Central Air Inverter ขนาด 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 นะครับ วิ่งไล่มานี้ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุต ทั้ง 2 ใบนี้ครับ มาดูจุดไคลแม็กซ์ครับที่ ท่านผู้ชมหลายท่านถามเกี่ยวกับว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยทำไมจะต้องบุฉนวนกันความร้อน ซึ่งผมพามาดูภายในก่อน ตู้คอนเทนเนอร์ครับปกติจะเป็นลอนๆนะครับ เป็นคลื่นๆเป็นลอนของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆแต่ตู้ใบนี้จะมีการบุฉนวนกันความร้อนพ่นโฟม PU ลักษณะการดัดแปลงก็คือ ถักโครงสร้างภายในนะครับ แล้วก็พ่นโฟมนะครับ โฟมตัวนี้หนาอยู่ที่ 2 นิ้วเป็น PU โฟม โฟมเหลือง คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือการร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ แล้วก็เราพ่นทั้งในส่วนของผนังตู้และหลังคาเพดานด้านบนครับ ซึ่งภายในทั้งหมดก็จะถูกพ่นโฟมตามที่เห็นครับ เสร็จแล้วครับหลังจากพ่นโฟมเสร็จรอโฟมเซ็ตตัวนะครับ เราจะปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับที่เห็นเป็นขาวๆนี่นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปถ้าตู้เดิมๆเนี่ยจะเป็นลอนๆเลยนะครับ แต่ตู้ใบนี้จะพ่นโฟมภายในแล้วก็ปิดทับด้วยตัวสมาร์ทบอร์ดหนา 6 มิลนะครับ แล้วก็ทำสี TOA 4 Season เคลือบภายในอีก 2 ครั้งนะครับ เพื่อกันเชื้อรากันชื้นแล้วก็ เพื่อสีที่คงทนขึ้นครับ นี่คือภายในนะครับ มาดูในส่วนของประตูทางเข้าเมื่อสักครู่ครับ จากประตูทางเข้าครับจะมีสวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ครับ แล้วก็รีโมทเครื่องปรับอากาศใบรับประกัน ด้านล่างลงมาจะเป็นปลั๊กคู่กาวของฮาโก้มีให้ตรงนี้ 1 ชุด แล้วก็ด้านไกลตรงพัดลมดูดอากาศฝั่งนู้นอีก 1 ชุด เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมครับ ซึ่งระบบต่างๆจะถูกเดินภายในซ่อนอยู่ในฝ้าและเรียบร้อยแล้วนะครับ หลอดไฟครับ อย่างที่เห็นก็จะเป็น LED ของ Philips จำนวน 2 หลอด ตัวสวิตช์จะควบคุมหลอดไฟแล้วก็พัดลมดูดอากาศครับ test ปิดครับ test เปิดครับ ด้านไกลครับพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วพร้อมฝาครอบให้ 1 ชุด ด้านล่างลงมาครับ สายไฟทุกอย่างจะถูกถักไว้ด้านในนะครับ แล้วก็มีปลั๊กคู่กาวตรงนี้ 1 ชุด อย่างที่ผมแจ้งไปประตูตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆเราเว้นให้สามารถเปิดได้ โหลดของชิ้นใหญ่เข้าได้ครับ พื้นครับพื้นไม้เดิมของตู้ปรับพื้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้ แล้วก็จะมีคิ้วบัวให้รอบตู้หมดแล้วครับ ตำแหน่งระบบไฟฟ้าเพิ่มเติมครับ จากทางเข้านะครับ ฝั่งด้านหลังเมื่อเป็น power plug เสร็จ จะเข้ามาที่ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit แล้วก็ circuit ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 ภายในนะครับ เวลาเปิดแอร์เขาจะเก็บความเย็นกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ นี่คือข้อดีของฉนวนตัวนี้ครับ นี่ผมเข้ามารีวิวตอนประมาณสักบ่ายโมงครึ่งนะครับ ไม่ได้ร้อนนะครับ ตู้และเพิ่งเปิดประตูเข้ามาครับ และยิ่งเวลาเปิดแอร์นะครับเขาจะเก็บความเย็นได้อยู่นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนี่คือข้อดีของฉนวนที่สำหรับใช้พ่นตู้คอนเทนเนอร์คือ PU foam แนะนำเท่านั้นครับ ถึงจะกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ นี่คือรายละเอียดของ 2 ตู้ใบนี้นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 0899995345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท s i Container Showcase ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ชุดนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ตู้คอนเทนเนอร์ดัดแปลงพ่นโฟมบุฉนวน PU นะครับเกรด A สูงที่สุดในประเทศไทยและดีที่สุด และป้องกันความร้อนได้มากที่สุด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ